ท่านผู้ชม ส่องหาของกินก็พามาก้อยกุ้งนะก้อยกุ้งเต้นนะนะครับ นานๆทีได้กินนะครับพอดีแม่ก็อยากกินนะครับก็ซื้อมา ก็ใส่ข้าวคั่วไปแล้วนะท่านผู้ชม นะ ผมก็จะตามด้วยพริกผงนะเพราะว่าที่บ้านกินเผ็ดมากครับผม
อย่าใส่หลายเลยอย่าใส่มาใส่หมดที่บ่ได้เลย
เผ็ด เผ็ดระเบิดเลยนะฮะ บอกว่าเผ็ดออกย่ายบอกพริกนี่
อืม
พริกนี้ไม่เผ็ดนะครับหอม คนครับ
มีบางหน้าบัดหอม
คนให้เข้ากันนะครับ
คนให้มันได้ได้
ตาม มาแกะแกะแกะช่วยหน่อยมา นี่มือหนึ่งถือกล้องอ่ามือหนึ่งถือกล้องก็ต้องต้องการผู้ช่วยนะครับให้คุณพ่อ ให้พ่อมาช่วยนิดนึงนะครับ อ่ะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้องอ่ะแกะยัง
นี่นี่เขาก็ปานเราส่งนี่
ครับแล้วก็จะใส่เอาว่างว่างไว้ แล้วก็จะ ต่อไปนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับที่ทำให้ รสชาติอาหารอร่อยทุกเมนูนะครับก็คือ ผงชูรสครับท่านผู้ชม ใส่เยอะแซ่บเยอะครับคนครับ อือหือ อืมคนครับ คนครับท่านผู้ชม คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันนะฮะ ครับต่อไปครับ ก็จะบีบมะนาวลงไปท่านผู้ชมนี่เตรียมไว้นะครับ
ฮะ
ปล่อยกุ้งอยู่
อ่านะครับ บีบลงไปครับ
ไปใส่หลายแล้วสิสมพ่อพ่อ
ใส่หลายพ่อมันสมเอาออก
อ่า อ่านิดนึงนะครับ
พ่อมันสิสม
ก็ได้
นี่นะครับใส่ประมาณเพียงครึ่งนะฮะ
น้อยๆแล้วพ่อโอ้ยเนาะ
แล้วก้อยลงไปนะฮะ
เอาถุงใส่มือไปอย่างเอามือใส่ถุง
มาใส่ข้างหู
นี่ครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
อันนี้หอมแขกหอมใส่
แล้วก็หอมนะครับต้นหอม ใส่ลงไปครับท่านผู้ชม
อันนี้ไม่ยังนี่
มาละมาละต้ม
มาละ
ครับหอมใส่ลงไปครับท่านผู้ชม
ใส่นั่นแหละ
ใส่ลงไปครับ
เออ เอาหน้าออก
ผู้ใดแกล้งแกล้งมาละอยากใส่เลย
อีอ้อย
นี่ครับ ก็จะคนนะครับ
นี่นะ
เอามือเอามือฮะถุง
เออ
ขายไปหยังเอาไว้ให้
ใส่
ครับผมก็จะคนลงไปครับท่านผู้ชมแบบว่าไม่ไม่เละมากครับมันถึงจะอร่อย
ไปส่งเขา
ครับ อ่ะต่อไปครับก็รายการสุดท้ายนะครับก็จะตบด้วยผักชีนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม น่ากินไหมครับเดี๋ยวจะไงเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูสักสักสักคำนะครับ มีมันมีน้ำปลาไหมครับคุณพ่อ น้ำปลานะฮะ
เยอะแยะหนังป้าเอาหนังป้าแซ่บ
เอาน่ะบ่เอาน่ะไปอีกน่ะ ไปไปมาเรียน
อืม
อืม
ใส่น้ำปลานะครับนิดนึงครับ
บ่เม็ดดอก ชอบเข้มชอบลิ้น
นั่นถุงใส่มือยองคนปั๊วปั๊วปั๊วระเบียง
มามามา
อย่าไปโค่นถอ
ไม่เอาตายใจ
โค่นวัดมือ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ อ่ะชิมดูตา อร่อยไหมขาดอะไรไหม ใส่อะไรอีกไหม อร่อยไหมครับ ใส่อะไรอีกไหม
พ่อ
เอาผงชูรสอีกนิดนึง มะนาวอีกนิดนึง
พอแล้วหน้าพอแล้ว
อ่ะโอเค น้ำปลาล่ะ หนึ่งอ่าเพิ่มความเข้มข้น อ่าท่านผู้ชมครับมากินข้าวด้วยกันนะครับเสร็จแล้วครับก้อยกุ้งเต้นครับ เรียกได้ว่าเด็ดมากครับ ชิมอีกคำหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับชิมด้วยกันครับ
เขาเอามาถอกินสวน
อือหือ
ได้มั้ง
อร่อยมากครับมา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 